งานแมคโคร หมดแล้วครับตอนนี้แมคโครก็ เหลืองานนี้นิดหน่อยตอนนี้เป็นงาน เป็นงานรถไถแล้วครับพี่น้อง เป็นงานรถไถ โน่นครับรถไถทางโน้นดันมานะครับว่าตาม ผมจะเท ลานตากขี้ควายครับลานตากขี้ควาย ห่างจากเนี่ยตรงมุมแมคโครเนี่ยยื่นไปตรงโน้นอีกเจ็ดเมตรนะครับเจ็ดเมตรยาวไปข้างโน้นอีกสิบสี่เมตร รวมแล้วก็เป็นประมาณเก้าสิบแปดตารางเมตรเนาะ เก้าสิบแปดตารางเมตรแต่ว่า ทำจริงๆแล้วก็น่าจะตกอยู่ร้อยตารางเมตรนะครับตรงนี้ เนี่ยเพื่อ อนาคตจะได้น้ำท่วมมาเราก็ไม่กลัวครับพี่น้อง ตอนนี้ยังกังวลนะครับถ้าไม่เท พื้นปูนเนี่ย น้ำท่วมปีนี้ก็ลำบากครับลำบากตรงที่ว่า มันแฉะไปหมดแล้วมันเละไปหมดครับ มีทุนรอนอยู่เล็กๆน้อยๆก็ทำซะก่อนครับพี่น้องทำทำไว้ก่อน ปีนี้ปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วนะที่ผมมาอยู่ที่นี่ ค่อยๆเก็บค่อยๆทำไปทีละนิดละหน่อยครับพี่น้องเอ่อเรา ถ้าทำเงินก้อนทีเดียวเลยมันหมดเยอะครับมันหมดเยอะสำหรับเราทำคอกสัตว์ เราจะต้องเก็บเงินไว้ใช้ สิ่งจำเป็นอย่างอื่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอามาลงทุนคอกหมดควายไม่มีเลี้ยง <laughs> นะจริงๆแล้วผมถือคติประจำใจว่า เราเลี้ยงสัตว์ไม่ได้ขายคอกเราขายแต่สัตว์ครับแต่จริงแต่เนื่องด้วยความที่ผมเป็นคนทุพพลภาพ นะการจัดการผม ทำได้ไม่ดีเท่าคนมือมือเท้าดี นะผมก็เลยจะต้องเน้นอำนวยสิ่งอำนวยความสะดวกครับก็จะเป็นเนี่ยครับ จะต้องเน้นการ จัดการที่ คล่องสะดวกสะดวกผมเนี่ยแหละครับคือทำแล้ว ไม่มีปัญหา ทำแล้วเราสามารถที่จะ เก็บ ข้าวของเราไม่เสียไม่หายนะครับนี่คือการจัดการที่ ที่เราทำนะพี่น้องนะเอามาให้พี่น้องดู คือไม่ได้ว่าเอามาโชว์หรือว่าอะไรนะไม่ไม่มีเจตนาแบบนั้นพี่น้องเจตนาที่เอามาให้ดูนี่คือตั้งตั้งใจจะให้พี่น้องดูว่าเออซันดาฟาร์ม ทำคอกแบบไหนให้ควายอยู่นะครับทำคอกแบบไหนให้ควายอยู่ เนี่ยก็เท่าที่พี่น้องเห็นนะครับพี่น้องก็เห็นจะหลังคงหลังคาก็เห็นหมดแล้วนะครับปีนี้ปีนี้ซันดาฟาร์มขยาย นะขยายเป็น เทพื้นนะครับเทพื้นคอกจะใช้ความหนา ของปูนเจ็ด เจ็ดเซนติเมตรนะครับเจ็ดเซนติเมตร เพื่อให้อยู่ได้นานๆหน่อยนะครับถ้าเทไม่ถึงเจ็ดเซนเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ไม่นานจะ ดินปูนก็จะแตกครับ นี่ก็เป็นการปรับหน้าดินนะครับโดยการใช้แมคโครจริงๆแล้วถ้าคอกไม่ต่ำเนี่ยก็ใช้แต่รถไถอย่างเดียวก็ได้แต่เนื่องด้วยคอกต่ำนะครับรถไถเข้าไม่ได้ รถไถเข้าไม่ได้ก็ใช้ แมคโครมาทำงานตอนนี้หมดไป สี่ชั่วโมงนะครับเฉพาะแมคโครก็สี่ชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงละหกร้อย หกสี่ยี่สิบสี่ อ่าน่าน่าจะตกประมาณ ห้าชั่วโมงนะครับ ถ้าถ้าแมคโครนี่ก็ สามพันบาท รถไถอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับรถไถประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะแล้ว นะก็จะประมาณนั้นนะครับสามพันกว่าบาท ซึ่งเราก็ ต้องเสียไปนะครับตรงนี้งบประมาณทำทั้งหมดก็ประมาณแปดหมื่น นะครับทั้ง ทั้ง ก่ออิฐด้วยนะครับก่ออิฐมีค่าเหล็กเชื่อมเหล็กด้วยทำรั้วรอบขอบชิดด้วยเดี๋ยว ผมก็จะอัปเดตให้พี่น้องดูจนจบนั่นแหละครับนะฮะจะอัปเดตให้พี่น้องดูจนจบเลย เพราะว่า อยากพี่น้องจะได้รู้ว่าเออทำแล้วมันหมดเท่าไหร่ยังไงนะครับนะครับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ